สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาในงานของ Dragon Ball นะครับ ซึ่งงานนี้จะมีชื่อว่างาน Com Figuration Gogeta นะครับ ซึ่งทำออกมาเป็นสองชุดเนาะก็คือเป็น Volume หนึ่งกล่องนี้แล้วก็เป็น Volume สองนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับก็ทำออกมาเป็นสองกล่องที่ถ้าเก็บครบสองกล่องแล้วสามารถเอามาประกอบมาเป็นชุดเดียวกันได้เนาะ เริ่มจากกล่องแรกกันเลยเนาะก็คือกล่องสีส้ม เป็นตัว Gogeta นะครับ อันนี้ก็คือตัวของกล่อง Volume หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Gogeta เลย เป็นตัว Gogeta เพียวๆนะครับ ซึ่งจะเป็นท่าที่ Gogeta กำลังชูนิ้วชี้ขึ้นฟ้านะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคือท่าอะไรนะครับ แล้วก็ส่วนสูงตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับ จากฐานมาถึงปลายนิ้วชี้ตรงนี้เนาะ ซึ่งสำหรับกล่องแรกก็จะไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็เป็นแค่ตัวของ Gogeta แล้วก็ให้ฐานมาให้นะครับ แล้วเราก็มาตัวกล่องที่สองกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องที่สองนะครับ ก็จะมีตัวโกคูมาให้ตัวเวจิต้า แล้วก็เป็นฐานแบบทำมาเป็นหินนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้เป็นสีเขียวเนาะ มีการไล่สีนิดๆหน่อยๆ อ่า ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมได้มานะครับ แล้วก็มันจะมีตรง part วงแหวนนะครับ ที่จะเห็น แล้วผมมือไปสะกิดนิดนึงตอนใส่ เหมือนตอนใส่วงแหวนมันจะใส่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับแล้วผมก็ทำหักไปเรียบร้อย ก็ทำการกาวไว้เนาะ ก็เลยถอดออกมาให้ดูไม่ได้ ผมว่ากล่องสองอะ ถ้าเราซื้อแค่ตัวกล่องสองมา มันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยไหม เหมือนแบบว่าเป็นฐาน dragonball Z นะครับ แล้วก็มีโกคูเวจิต้าตัวเล็กๆตรงนี้เนาะ ก็อาจจะเอามาตั้งแทนป้ายชื่อเรื่องได้ สำหรับใครที่แบบอยากได้ป้าย dragonball มาตั้งไว้นะครับ ก็อาจจะเอาตัวนี้มาตั้งแทนก็ได้ ส่วนสูงของตัวนี้จะค่อนข้างเล็กเลยครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนเท่านั้น ถือว่าเล็กไหม สิบสอง เซนสำหรับผมอ่ะ คือผมว่า สิบสอง เซนถือว่าเป็นโมเดลที่ค่อนข้างที่จะเล็กเลย ตัวโกคูกับเวจิต้าก็จะไม่ได้มีช่วงล่างมาให้นะครับ ก็จะมีแค่ท่อนบนเนาะ อันนี้ก็คือเป็นกล่องของ volume สอง ซึ่งถ้าเรา ถ้าเราเอาตัว volume หนึ่งกับ volume สองมารวมกันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราเอาฐานตัวนี้ออกแล้วก็มันจะมีตรง part effect ตรงนี้ครับที่เป็นสีเขียวเราก็ดึงออกได้ นี่แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ประมาณนี้ครับ ก็จะได้เป็นงานที่รวมโกคูเบจิต้าแล้วก็ Gogeta ครับ คอนเซ็ปต์แบบฟิวชั่นอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งถ้าเราจากวงแหวนที่มีก็คือน่าจะเป็นภาค movie ช่วง ที่เป็น Gogeta ครั้งแรกเลย โกคูกับเบจิต้าก็ตายไปแล้วเนาะ ก็เลยมีวงแหวนกัน ฟิวชั่นก็เลยมีวงแหวน แต่เท่าที่ผมจำไม่ผิดตอน movie รู้สึก Gogeta จะไม่มีวงแหวนเนาะ สำหรับใครที่ไม่ชอบวงแหวนก็ดึงออกได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ก็เวลาใส่ก็ระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหักแบบผม โอเคเรามาเข้าสู่ช่วงให้คะแนนกันดีกว่า เริ่มที่ดีไซน์ ก็คือให้คอนเซปต์เป็นเหมือนแบบว่าการฟิวชั่นของตัว Gogeta นั่นแหละ ก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะแหวกแนวเลย เพราะว่างานกล่องค่อนข้างที่จะไม่มีแบบนี้เนาะ ผมให้ สี่แล้วกันเรื่องของดีไซน์นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ detail detail ผม ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยประทับใจ Gogeta ผมว่าทำใบหน้าออกมาคมดี แต่ว่าโกคูเบจิต้าผมว่ามันแปลก โดยเฉพาะเบจิต้าผมรู้สึกหน้ามัน ไม่ค่อยเหมือนเบจิต้าเนาะ มันดูปั้นหน้าแปลกไปนิดนึง แล้วก็ตรงทรงผมตรงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีการไล่สีเนาะทำมาเป็นสียืนบนพื้น อาจจะมีนิดๆหน่อยๆตรงเสื้อ ตรงก้อนหินแล้วก็ตรง part effect ก็ จริงๆผมก็อยากให้มันทำออกมาแบบ ดูสวยกว่านี้นิดนึง อันนี้มันดูเป็นแบบว่าเป็น ฐานพลาสติกไปหน่อย ฉะนั้นตรง part detail คือไม่แย่ไม่ขี้เหร่ก็ให้สามละกัน แล้วก็มาที่ Impression นะครับ ตัวเนี้ยตอนผมซื้อตอนแรกก็คือว่า คือตอนที่ยังไม่เห็นงานจริงผมรู้สึกว่ามันน่าจะออกมาสวยกว่านี้อันนี้ผมว่ามันแปลก ตอนแรกอยากได้มากๆ พอเห็นงานก็จะแบบว่าที่จริงรู้สึก มันเข้าพวกกับแก๊งที่ผมเก็บสะสมไม่ได้เลย ฉะนั้นตัวของ Part Impression ผมให้สามนะครับ สกอร์รวมตัวนี้ก็จะได้อยู่ที่ สามจุดสามสาม โอเค งั้นเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันเลยเนาะ สำหรับงานของ Com Figuration ตัว Gogeta นะครับ ทั้ง Volume หนึ่ง Volume สอง อ่ะ ก็เป็นงานที่ใครอยากได้แนวคอนเซปต์ใหม่ๆสำหรับงานกล่องอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจ สำหรับบางคนแล้วก็ไม่ได้ติด detail เรื่องใบหน้าอะไรแบบผมก็สามารถเก็บได้ เพราะว่าจริงๆ เพราะว่าจริงๆงานผมว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากเนาะ ปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง เพราะว่ามันเก่ามากๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่างานกล่องของ Com Figuration ไม่แน่ใจนะ ผม ไม่รู้ว่ามันมีตัวอื่นๆอีกหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับใครที่อยากได้แนวที่แบบว่าเอางานสองกล่องมารวมมาเป็น งานเดียวกันอะไรเงี้ย งานอื่นก็มีเหมือนกันอย่างเช่นงานของ Dramatic Showcase อันนั้นก็มี ซึ่งก็ทำออกมาผมว่าสวยเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองวัดส่วนสูงไอ้ตัวนี้ดีกว่าว่าถ้ารวมกันแล้วจะได้กี่เซนเนาะ ได้ประมาณ ยี่สิบสาม เซน ก็คือน่าจะสูงขึ้นจากที่เอา Gogeta ไปวางตรงฐานหินเนาะ มันก็เลยดูสูงขึ้นนิดนึง ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ยังเป็นปัญหาของผมอยู่ ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะเอาไปตั้งโชว์กับตัวไหนดี มันรู้แบบว่าไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานของ Configuration ตัว Gogeta ทั้งกล่องที่หนึ่งแล้วกล่องที่สองนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วมาพบกันว่าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ไปละ สวัสดีครับ